วันนี้ก็จะมารีวิวกระเป๋าใหม่อีกแล้วกระเป๋าเนื่องจากกระเป๋าเราเยอะเราก็เลยสะสมไว้ใน เชลฟ์นี้เนาะ ก็เยอะมากเลย ซื้อมานานแล้วแต่เรายังไม่ได้รีวิวโอเคก็นี่นะคะก็จะเป็นมันก็จะเขียนว่า Lady Cat เนาะ ก็เนื่องจากเราอ่านมาแล้วเราก็เลยรู้ไม่ต้องอ่าน นี่นะคะ Lady Cat นั่นเองสวยมากเลยเนาะสีชมพูนะออกม่วงๆหน่อยก็อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะอันนี้เป็นด้านหลัง ไปดูด้านหน้ากันเลยก็จะเป็นปุ่มนะ ก็เปิด แล้วก็เปิดมา ก็จะเป็น อ่านไม่ออก ก็จะเขียนว่าสวงจันทร์ประสาทเขตการนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษนี่ก็จะเป็นลูกเราธนบัตรปลอม ก็เกิดวันที่ 10 กรกฎาคมวันที่พ.ศ. 2549 เนอะ แล้วก็ชื่อเล่นชื่อดีม อันนี้ก็จะเป็นชื่อภาษาไทยนะคะสวงจันทร์ประสาทเขตการเหมือนกัน ก็ตรงนี้นะคะพับไปเลยตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ใส่สตางค์เนาะ ก็สามารถเปิดได้ นี่นะไม่มีอะไรเลย ว่าแต่มี ไส้ สี ก็ไม่รู้มันหลงมาได้อย่างไง ก็นี่นะคะ ก็จะมีที่ใส่ธนบัตรอยู่ เดี๋ยวก่อน นี่นะ ที่ใส่ธนบัตรจะกว้างมากเลย นะ ก็ <laughs> ตกเลยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย